ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า โจทนาสูตรสูตรที่ว่าในเรื่องคุณสมบัติของภิกษุผู้เป็นโจทก์ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระ สารีบุตร เรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วก็กล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นโจทก์ ประสงค์จะโจทก์ผู้อื่น พึงตั้ง มั่นนาย ทำห้าประการ ในตนแล้ว ก็โจทก์ผู้อื่น คือหนึ่ง เราจะกล่าว ในการอันควร จักไม่กล่าว ในการอันไม่ควร สอง เราจะกล่าว ถ้อยคำจริง เราจักไม่กล่าว ถ้อยคำที่ไม่จริง สาม เราจะกล่าวถ้อยคำ ที่อ่อนหวาน เราจักไม่กล่าวถ้อยคำที่ หยาบคาย สี่ เรา จะกล่าวคำอันประกอบด้วยประโยชน์ จักไม่กล่าวถ้อยคำอันไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ห้า เราจักมีเมตตาจิตกล่าว จักไม่เพ่งโทษกล่าว ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตร อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อ ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำว่าโจทย์ ก็จะหมายถึงว่าโจทย์ผู้อื่นด้วย เรื่อง สำหรับที่ โจทย์หรือว่าจะกล่าว สี่อย่างด้วยกันนั่นก็คือ วัตถุ สันทัศนาแสดงเรื่องที่ต้อง อาบัติ สอง อาปติ สันทัศนาแสดงอาบัติที่ล่วงละเมิด สาม สังวาสัพปฏิเขปะ ห้ามสังวาสคือไม่ร่วมสังฆกรรม มีอุโบสถสังฆกรรมและก็ปรวนากรรมเป็นต้น สี่สามี ปฏิ เขปะ ไม่ทำสามีจิกรรม มีการกราบไหว้เป็นต้น นี่เรื่องของ การโจทย์สี่ประการ อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เจริญพร